การจากกันไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือจากตาย ก็คงรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าในระหว่างที่เรายังอยู่ด้วยกัน ได้ทำดีต่อกัน ในวันที่เขาจากไป เราจะไม่รู้สึกเสียใจมากจนเกินไป เพราะความเสียใจที่เกิดขึ้น เป็นการเสียใจที่เห็นคนที่เรารักจากไปอย่างไม่มีวันกลับ หากว่าช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ แล้วยังไม่มีโอกาสทำดีต่อกัน ในวันที่ไม่มีเขา คุณจะรู้สึกเสียใจยิ่งกว่า ถึงร้องไห้อ้อนวอนคนบนฟ้าแค่ไหน คนที่คุณรักก็ไม่มีวันกลับมา ฟ้าอยากนำเสนอบทความเกี่ยวกับปัญหาชีวิตของบุคคลนิรนามคนหนึ่ง ซึ่งใช้ชื่อว่า ลูกไม่รักดี เธอได้ถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตของตัวเองผ่านข้อความในจดหมาย เพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับใครๆหลายคน สามารถนำไปปรับใช้กับวิถีการดำเนินชีวิตของตัวเอง เธอไม่อยากที่จะให้ใครก็ตาม เลือกทางเดินที่ผิดพลาดอย่างเช่นที่เธอทำ ฟ้าขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า สำนึกได้ในวันที่สายไป ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี ฉันไม่กล้าที่จะบอกใครว่าฉันเป็นแม่ที่ดี เพราะแม้แต่การเป็นลูกที่ดี ฉันยังไม่มีโอกาสได้ทำเลย ถ้าฉันได้รับพรวิเศษจากฟากฟ้า ให้สามารถขออะไรก็ได้3ประการ ฉันต้องการพรวิเศษนั้นเพียงแค่ข้อเดียว ขอให้แม่กลับมาอยู่กับฉันอีกครั้งหนึ่ง ฉันรู้ค่ะ ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ และพรวิเศษนั้นมันก็ไม่มีอยู่จริง เมื่อก่อนฉันไม่เคยรู้เลยว่า ตัวเองนั้นเป็นลูกที่แย่ขนาดไหน ไม่เคยรู้เลยว่าทำให้แม่ต้องหลั่งน้ำตามามากเท่าไหร่ เพราะฉันคิดถึงแต่ด้านของตัวเอง แต่ไม่เคยหันไปมองในด้านของผู้เป็นแม่เลย ไม่เคยเชื่อฟังในสิ่งที่ท่านคอยสั่งคอยสอน เพราะได้แต่คิดว่ามันน่ารำคาญ สิ่งที่แม่ห้ามก็คิดว่าเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันอยากจะทำ หากแม่ขัดใจ ฉันก็จะโวยวายใส่ ทำไมลูกของคนอื่นเขาถึงทำได้ล่ะ ตั้งแต่ที่จำความได้ ก็มีแค่แม่เท่านั้นที่อยู่กับฉัน เพราะโชคชะตาที่มักจะเล่นตลกกับเราเสมอ เพียงแค่เสี้ยววินาที มัจจุราชก็มาพรากพ่อไปจากแม่และฉัน อุบัติเหตุคราวนั้นได้กระชากเอาชีวิตของพ่อไปตลอดกาล เมื่อก่อนฉันไม่เคยรู้เลยว่า แม่ต้องลำบากมากขนาดไหน ฉันมีแต่ขอ มีแต่ความต้องการอยากได้ในสิ่งที่เพื่อนมี หากแม่ไม่สามารถหามาให้ได้ ฉันก็จะทำร้ายจิตใจของแม่ ด้วยคำพูดและการกระทำอยู่เป็นประจำ ฉันมองแค่ในมุมของตัวเอง ฉันรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ในสิ่งที่ฉันขอ รู้สึกผิดหวังที่ตัวเองเป็นลูกของแม่ ทำไมไม่เหมือนพ่อแม่คนอื่น ที่เขาไม่เคยขัดใจลูกเลย ฉันอยากได้มือถือรุ่นใหม่ๆ อยากได้เสื้อผ้าราคาแพง วันหยุดสุดสัปดาห์ ฉันก็อยากจะออกไปเที่ยว ไปดูหนังกับเพื่อนๆ แต่ฉันต้องมาคอยช่วยแม่ขายของ ฉันทั้งโกรธและเกลียดชีวิตแบบนี้ คำพูดแต่ละคำที่พูดออกไปด้วยความเสียใจและเจ็บใจให้กับชีวิตที่ต่ำต้อยของตัวเอง โดยไม่รู้เลยว่า มันเหมือนเป็นมีดที่คอยกรีดแทงจิตใจของแม่ขนาดไหน ฉันโทษทุกอย่าง โทษโชคชะตา โทษความจน โทษแม่ที่เป็นแค่แม่ค้าจนๆ แต่ฉันไม่เคยโทษตัวเองเลย แม่เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่ไม่ได้มีอะไรสู้พ่อแม่คนอื่นได้เลย ถ้าเรามองแค่สิ่งของรอบกาย แม่ของฉันเป็นแค่แม่ค้าขายข้าวแกง วันหนึ่งๆก็ใช่ว่าจะได้กำไรอะไรมากมาย แม่ต้องตื่นตั้งแต่เช้า กว่าจะนอนก็เลยเที่ยงคืน ฉันไม่เคยสนใจเลยว่า แม่ของฉันต้องลำบากมากขนาดไหน ไม่เคยคิดจะถามท่านเลยว่าเหนื่อยไหม มีอะไรที่หนูพอจะช่วยได้บ้างหรือเปล่า คำพวกนี้ไม่เคยหลุดออกมาจากปากของฉันเลย เพราะฉันคิดแค่ว่ามันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ ไม่เคยนึกถึงจิตใจของท่านเลย ว่าท่านก็ต้องการกำลังใจเหมือนกัน ฉันจำไม่ได้ว่าฉันเคยบอกรักแม่บ้างหรือเปล่า ฉันลืมไปแล้วว่าฉันกอดแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ฉันเป็นลูกที่ไม่ดีเลยใช่ไหมคะ ถึงแม่จะเป็นแค่แม่ค้าขายข้าวแกง แต่แม่ก็สามารถส่งฉันให้เรียนถึงปริญญาตรีได้ ถ้าเกิดฉันพยายามอีกสักนิด แต่ฉันเป็นคนไม่เอาถ่านเอง ไม่เคยตั้งใจเรียนให้สมกับที่แม่ต้องลำบากลำบน แทนที่จะทำตัวให้ดี แต่ฉันก็ดันริมีแฟนตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ จริงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะสำหรับสังคมปัจจุบันนี้ เด็กบางคนมีแฟนก่อนเป็นนางสาวด้วยซ้ำ แต่ฉันในตอนนั้นกำลังเรียนอยู่ปี2 ถึงแม้ฉันจะเป็นคนหัวขี้เลื่อย แต่ก็ยังไม่เคยซ้ำชั้น จุดเริ่มต้นของการมีแฟนก็มาจากเพื่อนนี่แหละค่ะ การเลือกคบเพื่อนก็มีส่วนทำให้ชีวิตเราดีขึ้น และในเวลาเดียวกันก็สามารถตกลงไปในเหวได้ หากว่าเราเลือกคบเพื่อนที่ไม่ดี ฉันคิดว่าคุณฟ้าน่าจะเคยได้ยินสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ชีวิตของฉันก็เป็นแบบนั้นล่ะค่ะ ถ้าฉันเป็นคนที่มีความคิดสักนิด ก็คงจะเลือกคบเพื่อนที่ดี แต่ฉันไม่เคยใช้สติในการดำเนินชีวิตเลย ไม่ว่าเรื่องอะไร ฉันก็จะใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาตลอด ฉันคิดว่าเพื่อนกลุ่มนั้นเป็นคนที่เข้าใจฉันมากที่สุด พวกเขาไม่เคยโทษว่าฉันเป็นคนผิดเลย เวลาที่ฉันทะเลาะกับแม่ หรือโดนคุณครูตักเตือน เพื่อนๆเหล่านั้นก็จะพากันมาปลอบใจ และพาฉันไปปลดปล่อยอารมณ์ความเครียดและความกดดันที่ฉันได้รับมาโดยการพาไปท่องราตรี แน่นอนค่ะ ว่าจะต้องมีเหล้ายามาเกี่ยวข้อง ฉันมีปฏิเสธไปช่วงแรกนะคะ เพราะฉันกลัวแม่จะรู้ แต่เพื่อนผู้หวังดีของฉันกลับแนะนำว่า ถ้าไม่อยากให้แม่รู้ ก็ไม่ต้องบอกสิ ครั้งแรกที่ฉันลองของพวกนั้น แล้วต้องโกหกแม่ก็แอบหวั่นๆ แต่ท้ายที่สุดก็ผ่านไปได้ ในเมื่อมีครั้งแรก ครั้งต่อไปมันก็ไม่ใช่ปัญหา แฟนของฉันก็มาจากการแนะนำของเพื่อนกลุ่มนี้ล่ะค่ะ การที่มีใครสักคนเข้าใจเรา และไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องผิด ทำให้ฉันหลงรักผู้ชายคนนั้น โดยไม่มีข้อกังขา ฉันเริ่มไม่สนใจเรื่องเรียน ซึ่งปกติก็ใช่ว่าฉันจะเป็นคนขยัน ยิ่งมาหลงผู้ชายคนที่ได้ชื่อว่าเป็นแฟน ยิ่งทำให้โลกของฉันแคบลงเรื่อยๆ แม่ก็ยังคิดว่าฉันไปโรงเรียนทุกวัน เพราะฉันไม่เคยเผยพิรุธให้เห็น ทุกวันฉันจะออกจากบ้านเวลาเดิมด้วยชุดนักศึกษา แต่ฉันไม่เคยไปเข้าเรียน จนวันหนึ่งทางโรงเรียนได้ส่งจดหมายพ้นสภาพการเป็นนักศึกษามาให้ฉัน แม่เป็นคนรับและได้อ่านข้อความในจดหมายทุกบรรทัด ในชีวิตของฉันไม่เคยเห็นแม่โกรธขนาดนั้นมาก่อน ฉันจำได้ว่าแม่โมโหมาก บ่นว่าฉันยกใหญ่ แต่แทนที่ฉันจะสำนึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำลงไป ฉันกลับเลือกที่จะใช้อารมณ์โต้เถียงกับแม่แบบไม่มีใครยอมใคร และนี่ก็มาถึงจุดเปลี่ยนขีดสุดของชีวิตฉัน ในเมื่อบ้านหลังนี้ไม่มีใครเข้าใจ ไม่เคยรับฟัง ไม่มีความรักความอบอุ่น แล้วฉันจะทนอยู่ต่อไปทำไม แม่ไม่รักก็ไม่เห็นต้องง้อเลยนี่นา ในเมื่อตอนนี้ฉันก็มีคนที่รักฉันมากอยู่ทั้งคน ก็คือเขาคนนั้นไง ฉันใช้เวลาเพียงไม่นานในการเก็บของใช้ส่วนตัวที่จำเป็น ฉันเดินออกไปจากบ้านไม้เก่าๆหลังนั้น ที่มีแต่ความทรงจำแย่ๆในความคิดของฉัน โดยไม่สนใจเสียงร้องวิงวอนของผู้หญิงตัวเล็กๆคนนั้นแม้แต่น้อย แค่เพียงหันมามองหรือกราบลาท่านสักนิด ฉันก็ไม่แม้แต่จะทำ ฉันคงเป็นลูกที่เลวมากเลยใช่ไหมคะ สำหรับฉันในตอนนี้ที่มองกลับไปถึงเรื่องในวันนั้น มันเกินคำว่าลูกเลวที่จะกล่าวออกไป ใครจะรู้ว่าการจากกันในวันนั้น จะเป็นการจากกันตลอดไปของเราสองคน ฉันไม่เคยรับรู้เลยว่าชีวิตของแม่ที่ไม่มีฉัน ก็เปรียบเหมือนร่างกายขาดอากาศไปทีละนิด เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าแม่มานั่งรอฉันอยู่หน้าบ้านทุกวัน ร่างกายที่เคยผอมจากการตรากตรำงานอยู่แล้ว ก็ยิ่งซูบผอมลงไปอีกด้วยความตรอมใจ จนแม่เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เพื่อนบ้านเห็นว่าแม่เริ่มจะไม่ไหว จึงอาสาพาไปโรงพยาบาล แต่แม่บอกพวกเขาว่าจะไม่ไปไหน เพราะกลัวว่าฉันกลับมาแล้วจะไม่เจอแม่ ฉันก็จะหนีไปอีก และนั่นคือวันสุดท้ายบนแคร่เก่าๆที่แม่นั่งรอฉันกลับมาหา เพราะต่อจากนี้ จะไม่มีผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีหัวใจนักสู้ นั่งรอฉันอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ถึงฉันจะร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดยังไง ผู้หญิงที่รักฉันที่สุดคนนั้น ก็ไม่มีวันกลับมา ฉันเพิ่งรู้วันนี้เองว่าฉันรักแม่มากขนาดไหน แต่ความรักที่ฉันมีให้ คงจะเทียบไม่ได้กับรักที่แม่มีต่อฉัน แม่ผู้น่าสงสารคนนี้ยอมอดเพื่อให้ฉันอิ่ม ยอมเหนื่อยเพื่อให้ฉันสบาย ยอมทำเป็นคนโง่ที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเวลาที่ฉันโกหก ก็เพื่อให้ฉันสบายใจ ยอมทุกอย่างที่เป็นความสุขของฉัน ยอมให้ฉันพูดกระแทกแดกดัน ยอมเป็นคนผิดเองในทุกๆอย่าง หากว่านั่นจะทำให้ฉันรู้สึกดี ฉันอยากให้แม่กลับมา และฉันสัญญาว่าจะเป็นลูกที่ดี จะเชื่อฟังแม่ทุกอย่าง ไม่ว่าให้ฉันทำอะไรก็ยอม ขอแค่คนบนฟ้ามอบแม่ที่ฉันรักกลับคืนมา ฉันได้แต่โทษตัวเอง ทุกอย่างเป็นความผิดของฉันเพียงคนเดียว ฉันอยากจะกอดและบอกกับแม่ว่า ฉันรักแม่มากเพียงใด แต่ทุกอย่างมันก็สายเกินไป สายจนไม่สามารถที่จะเรียกร้องให้ทุกอย่างกลับคืนมาได้ ตอนนี้ฉันก็เป็นแม่คนแล้วค่ะ ลูกสาวของฉันกำลังเรียนม.ปลาย ฉันทั้งรักและห่วงลูกมาก ไม่อยากให้เดินทางที่ผิดพลาดเหมือนกับฉัน ฉันรู้ซึ้งดีทุกอย่างก็ตอนนี้ ตอนที่ฉันมายืนอยู่ในสถานะเดียวกันกับที่แม่ผู้น่าสงสารของฉันเคยอยู่ จากที่ฉันเคยเป็นแต่ผู้รับ แต่ตอนนี้ฉันต้องอยู่ในสถานะที่เป็นผู้ให้ แม้แต่ชีวิตก็ยอมเสียสละได้ ถ้านั่นจะทำให้ลูกมีชีวิตอยู่ มันเหมือนกับเป็นเวรเป็นกรรมที่ฉันเคยทำไว้กับแม่ ตอนนี้ฉันกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเลยค่ะ ลูกสาวที่ฉันรักดังลมหายใจ กำลังดำเนินตามรอยของฉัน ฉันเข้าใจความเจ็บปวดที่แม่ของฉันได้รับแล้วล่ะค่ะ ไม่เคยมีวันไหนเลยที่ฉันจะนอนหลับสนิท นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกกันว่า ตกนรกทั้งเป็น แต่เป็นนรกในใจ มันคอยบั่นทอนจิตใจและเผาผลาญให้เราเจ็บปวดอยู่ทุกวัน สำหรับใครที่ยังมีพ่อแม่ก็ถือว่าคุณโชคดีมากเหลือเกินค่ะ รักและดูแลพวกท่านตอนที่คุณยังมีโอกาส ทำดีต่อกันตอนที่ท่านยังรับรู้ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านจากเราไป ต่อให้คุณร้องเรียกยังไง พวกท่านก็ไม่มีทางได้ยิน การทดแทนคุณพ่อแม่ นับเป็นสิ่งประเสริฐแล้วสำหรับลูกทุกคน กว่าที่แม่จะอุ้มท้องเรามาตั้ง 8-9 เดือน กว่าที่จะเลี้ยงเราให้เติบโตมาได้ทุกวันนี้ ท่านต้องลำบากมากขนาดไหน เราไม่มีทางรู้เลยว่าพวกท่านลำบากมากเพียงใด จนกว่าเราจะได้เป็นพ่อคนแม่คนเมื่อไหร่นั่นแหละ เมื่อนั้นเราจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเองว่ากว่าที่ลูกจะโตมาได้ พ่อแม่ต้องผ่านอะไรมาบ้าง เพื่อลูกแล้ว พ่อแม่ยอมสละได้แม้กระทั่งลมหายใจของตัวเอง ความเป็นลูกไม่ใช่มีหน้าที่แค่รับจากบุปการีเพียงอย่างเดียว แต่ลูกที่ดีก็ควรจะเรียนรู้การให้ด้วยเช่นกัน ให้ความรัก ความเคารพ ให้การดูแลเอาใจใส่ทั้งกายและใจ พระในบ้านก็ต้องการความรักเช่นเดียวกัน บอกรักพ่อแม่ทุกวันจะยิ่งเสริมบารมีให้แก่เรา กราบตักท่านทุกเช้ายิ่งทำให้ชีวิตเรามีสุขี ดูแลพวกท่านให้มีความสุขดี จะยิ่งทำให้เรามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
บ้านเสียงฟ้าใสขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมดูแลพระอรหันต์ในบ้านของท่านนะคะ สู้ๆนะ